งานประมาณสักชั่วโมงหนึ่งที่ใครถามอะไรก็ไม่ตอบอะไรเลย ทำให้ลูกน้องที่มาถามงาน ดูคุณวิทย์ผิดไป ผิดลักษณะที่คุณวิทย์เป็น เพราะคุณวิทย์อย่างที่บอกเป็นคนสุภาพและใจดีพูดเพราะแต่วันนั้นคุณวิทย์ไม่พูดอะไรเลย แล้วก็ขับรถไปด้วยความเร็วมากที่ออกจากร้าน ก็ทำอย่างนี้ครับเขาต้องหาแอนแน่นอน เขาได้ไปรับแอนนะครับ ไปรับแอนมา จากบ้านจากคอนโดของแอน พร้อมเก็บเสื้อผ้ามาหมดเลย แล้วก็พาไปอีกคอนโดหนึ่งอีกคอนโดหนึ่งที่คุณวิทย์เขามีเขาบอกแล้วเขามีหลายคอนโดและมีบ้านหลายหลัง คือไปให้แอนอยู่ห้องนั้น เป็นห้องที่ ดีกว่าห้องเก่าอีกคือห้องเขาที่เป็นทั้งฟลอร์และติดรถไฟฟ้าเลย แล้วจากนั้นก็มีการพูดคุยตกลงกัน ว่าต่อไปนี้นะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่
น้องกันน้องกัน
วิทย์จะช่วยแอน
น้องกัน น้องกัน
จากนั้นทั้งคู่ก็เหมือนประมาณว่าดูแลกัน
น้องกันน้องกันน้องกัน น้องกันน้องกันน้องกัน
แต่ครั้งนี้อย่างที่บอกว่า
น้องกัน
เจ็บตัวครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งที่แล้ว
น้องกัน น้องกันน้องกันน้องกัน
ครั้งนี้เจ็บไม่เยอะ แค่เสียโฉมที่หน้าเฉย ก็เลยไม่ได้ไปโรงพยาบาลแต่ดูแลกันที่ห้องได้ คุณวิทย์ก็เหมือนกับว่าได้หัวใจตัวเองเนี่ยมันกลับมา เขาก็ดูแลคุณแอนเนี่ยเต็มที่ที่เขา ทำได้ คราวนี้ก็ดูแลคุณแอน ประมาณสัก2 เดือนคุณแอนมีอาการดีขึ้นแล้วที่หน้าเริ่มหาย คุณวิทย์ก็ support คุณแอนเหมือนเดิม ไปเที่ยวเหมือนเดิม แล้วมีวันหนึ่งคุณแอนก็จะไปภูเก็ต คุณวิทย์ก็พาคุณแอนไปภูเก็ต2 คน ไปนั่งคุยกัน วันหนึ่ง และอีกวันหนึ่ง คุณแอนได้ถามคุณวิทย์ว่าวิทย์ คิดยังไงกับแอน ที่ริมทะเลตรงนั้น คุณวิทย์มองหน้าคุณแอน แล้วก็ตอบว่าเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ คุณแอนบอกว่า คำว่าเพื่อนมันคืออดีต แต่วันนี้ แอนอยากได้วิทย์เป็นของแอนคนเดียว แล้วเขาตกลงว่ามีเป็นแฟนกันได้ไหม มันเป็นความรู้สึกที่ดี ดีแบบบอกไม่ถูกดีเหมือน ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ มันคือแอนคนเดียว คุณวิทย์ตอบตกลงเป็นแฟนกัน แล้วในคืนนั้น เขาไม่ได้นอนแยกห้องกันเขานอนห้องเดียวกัน ผมจะขอข้ามในจุดนี้ไป แล้วในวันนั้นเอง และเขาก็ได้เดินทางกลับกรุงเทพ ทุกคนในที่ทำงานของคุณวิทย์ก็เห็นว่า คุณวิทย์เนี่ยอารมณ์ดีผิดปกติ เป็นคนที่ ไม่เคยทำเพลง แต่ต้องทำเพลง และ ให้เวลาน้อยมากกับการทำงานแต่ส่วนใหญ่ จะหายไปไหนก็ไม่รู้ จนคุณแม่เนี่ยเขาสงสัย ว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีวิทย์เนี่ยทำงานวันละ2 ชั่วโมง นอกนั้นวิทย์ก็หายไปตลอด จนคุณแม่เนี่ย เรียกวิทย์มาคุยว่ามีอะไรหรือเปล่า คุณวิทย์ก็ ยิ้มแบบเขินๆแต่ไม่พูดอะไร เพราะคุณวิทย์ก็รู้อยู่ในใจแล้วว่า